สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ก็จะพามาชมไม้สวยๆนะ แล้วก็ จะ มาตอบคำถามหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากว่าแบบลงทุนบอนสีเนี่ยต้องทำยังไง ช่วงนี้ลงทุนได้ไหม นะ ต้องซื้อต้นแบบไหนราคา จะไปต่อได้ไหม แล้วก็ตลาด ล้นตลาดหรือยัง วันนี้ก็จะมาตอบคำถามผมไม่สามารถจะบอกได้เป็นฉากๆนะ แต่มา ผมก็ไม่ได้อะไรรู้เยอะอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าจะมาวิเคราะห์ในทัศนะส่วนตัวของผมให้ทุกๆท่านได้ฟัง แล้วก็เอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้เลือกลงทุนบอนยังไงนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังซื้อเข้าอยู่ ซื้อเข้าเรื่อยๆนะ เพราะจังหวะนี้มันถูกนะ มันน่าซื้อครับ ก็ซื้อบอนเข้าเรื่อยๆ ตัวแพงก็ซื้อ แต่วันนี้จะมาพูดในมุมของตัวถูก ผมก็จะส่วนใหญ่นะ ผมก็จะเลือกซื้อต้น 200 300 400 เพราะว่ามันตามทุนง่าย นะ ในสถานการณ์แย่ที่สุดเนี่ย ถึงเราขายไม่ได้เลย เราก็ไม่ได้เจ็บตัวเยอะ นะครับ แต่มันไม่ถึงจุดนั้นหรอก เพราะว่าเราเลือก นะ มันอาจจะลงไปแบบแย่ๆเนี่ย ซื้อมา 300 อาจจะเหลือสักต้นละ100มันก็ยังไปต่อได้นะครับ ขายผ่าทีเดียวเนี่ยได้มา 10 ต้น มันก็ ทบแล้ว มันก็ cover ทุนที่เราซื้อมาแล้วครับ อย่างที่2ผมก็จะเลือกหน้าไม้สวยๆหน่อย นะครับ หน้าไม้ ที่เราชอบนะ ส่วนตัวผมชอบโทนขาวชมพู นะ เราก็จะเลือกซื้อแบบนี้เยอะหน่อย แล้วก็โทนจริงๆก็ซื้อหมดแหละครับ โทนทำมึนทำมึนทึบๆแล้วก็ซื้อด้วยนะ แต่เป็นชื่อแปลกๆที่เรายังไม่มี เอางี้ดีกว่า ก็เราก็เลือกซื้อบางตัวที่เห็นว่ามันสวยถ่ายรูปสวย แล้วก็ คนอยากได้เหมือนเราอะ เราก็ต้องวัดดวงเอาตรงนี้ว่าจะมีคนอยากได้เหมือนเราไหม ถ้าราคานี้ในตอนที่เราขาย แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็จะหาไม้ที่เราไม่ได้เห็นกันทั่วไปในตลาด หรือว่าไม้ดังไม้กระแสต่างๆนะครับ แต่เป็นไม้ที่เราชอบ เพราะว่าไม้ที่ดังที่เป็นกระแสเนี่ยส่วนใหญ่นักสะสมเขามีแล้ว แล้วนักสะสมเนี่ยเขาก็จะไม่ซื้อไม้ต้นเดิมหรอก เขาก็ต้องหาไม้ใหม่ๆ ตัวที่เขายังไม่มี นะครับ ถ้ามันสวยอารมณ์เดียวกับเราชอบเหมือนกันกับเราอย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสขายให้เขาได้ ล่าสุดก็ซื้ออะไรม่วงจรัสกุลเทพกนกศรีสาครอะไรอย่างงี้มา ก็เราก็ยังซื้อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องเลือกหน่อย เลือกไม้ที่แบบว่าเราคิดว่าเราจะขายได้อะต้องดูตลาดเยอะๆครับ ส่วนเรื่องการซื้อขายนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบโอ้ยของล้นตลาดแล้วหรือเปล่า มันมีเยอะแล้วมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ นะ ส่วนตัวผมคิดว่า ของมันยังไม่ได้ล้นนะ มีที่มีคนขายจริงอะแต่ว่าราคามันสูง นะครับ คนซื้อเนี่ยเขาก็โฮเงินไว้ เพราะช่วงขาลงทุกตลาดมันก็เป็นอย่างนี้ คนซื้อเขาโฮเงินไว้นะครับ รอถึงจุดที่มันลงมา อยู่ตัวแล้วเนี่ย เขาก็จะกลับมาซื้อ นะครับ ง่ายๆก็คือคนรอเก็บของถูก นะพอช่วงขาลงอ่ะไม่มีใครอยากซื้อของหรอกครับ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะซื้อวันนี้อาทิตย์หน้ามันถูกลง อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็ดูเสียดายเขาก็โฮตังไว้ไปเก็บรอของถูก แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันลงมาเยอะแล้วอย่างไม้ที่ผมซื้อเนี่ย200-300 300-400อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันได้แล้วแหละ ราคามันอาจจะลงไปต่ำกว่านี้ยากแล้วแหละ ถึงลงจริงๆอะไรเงี้ยก็ซื้อมา300อาจจะเหลือสัก100เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ ทำได้แล้ว100เดียวเราก็จะคิดว่าเราสามารถขายออกได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกซื้อไม้แบบนี้ไว้ครับ ส่วนเรื่องไม้ล้นตลาดที่หลายๆคนกลัวกันนะครับ ส่วนตัวนะผมคิดว่ามันยังไม่ล้นนะ เพียงแต่ผู้ซื้อเนี่ยเขาก็อาจจะหาราคาที่เขาพอใจ นะครับ ช่วงขาลงเนี่ยเป็นตลาดของผู้ซื้อนะ แต่ผมคิดว่าจำนวนไม้ นะครับ ในระยะเวลาที่บอนสีบูมขึ้นมา ประมาณ6เดือนแล้ว มันยังคิดว่ามันยังไม่ได้ทำจำนวนได้เร็วขนาดที่จะซับตลาดทั้งหมดได้ในตอนนี้นะ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างชายชลครับ ชายชลที่ทุกคนรู้จักกันนี่แหละ มันมีเยอะมากๆในตลาดนะ ผมก็รู้สึกว่ามันเยอะมากๆเลย ถ้าถ่ายรูปกันทีโอ้โหชายชลแบบ300-400ต้น เยอะมาก แต่ถามว่า ทุกบ้านมีชายชลหรือยัง ผมก็ คิดว่ายังนะ เพราะว่าผมขายทีไรก็ชายชลก็ออกตลอดออกเร็ว แล้วก็มีคนทักหลังไมค์มาตลอดว่าอยากได้ชายชล ราคานี้นะ ผมขายก็200-300ประมาณนี้นะครับ ราคาณตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นชายชลที่ทุกคนเห็นว่ามันเยอะมันล้นตลาดแล้วเนี่ย จริงๆหลายๆบ้านก็ยังไม่มีชายชลนะครับ หลายๆบ้านยังไม่มีเพียงแต่เขารอ ให้ถึงราคาที่เขาสามารถจับต้องได้ เขาก็อยากได้ชายชลมาครอบครอง จริงๆผมก็อยากรู้นะ อยากเอามาเป็นข้อมูลศึกษาว่าชายชลในตลาดทั้งหมดตอนนี้มันมีประมาณเท่าไหร่ มันมีถึงแสนต้นหรือยัง หรือว่ามีถึงล้านต้นแล้ว นะครับ แต่ผมคิดว่าที่เราเห็นกันนะที่เห็นถ่ายรูปกันแบบ300-400ต้นโชว์เป็นผืนเลยอะไรเงี้ย มันก็ยังมีคนที่แบบ ยังไม่มีไว้ในครอบครองอยู่ดีอะนะ เพราะฉะนั้นมันมีช่อง คราวนี้ขนาดแบบยกตัวอย่างชายชลไม้ที่ทุกคนเห็นว่ามันเยอะมันเกิด นะครับ แล้วตัวอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ได้เกิดขนาดนี้มันก็ยังมีช่องทางไปอยู่นะ เพียงแต่เราต้องเลือกนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องราคาที่หลายๆคนกลัวว่าจะตกลงไปเท่าเดิมแบบ10บาท20บาทไร้ค่าโยนทิ้งอะไรเงี้ยส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา แชร์นะครับความคิดส่วนตัวของผมนะว่าแบบทำไมราคามันถึง จะไม่ตกไป10บาท20บาท นะอีกนานนะอีกนานมากๆถ้าจะตกไปก็นานมากๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ